สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ <laughs> ก็ พอดีช่วงนี้ปลายเดือนนะ งานยุ่งนิดนึงนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็เอารถเข้าใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ ก็ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะ คันนี้รถเข้ามาได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ เราล้างแต่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์พวกล้อกับยางนะครับ มันยางคันนี้มันจะเสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวทางบริษัท เขาเปลี่ยนให้นะครับ ก็คันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด สี่ประตู Hi-Lander นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ เป็นตัว Z นะครับ เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ รถปี สิบแปด นะครับ คันนี้ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายนะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่น กลางๆ นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ ไม่ข้ามแสนเลยนะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับตัวรถ สีขาวมุกตัวสูง สี่ ประตู เกียร์แมนนวล หก สปีดนะครับ <coughs> เดี๋ยวทะเบียนอันนี้เราโอนรถเปลี่ยนเข้าชื่อบริษัทปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพ นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ทำการแจ้งเปลี่ยนทะเบียนนะครับผม คันนี้เป็น สี่ ประตู Hi-Lander ตัวสูงเลย สวยๆ ถ้าใครชอบแบบรถสาย clean ๆนะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ สวยมากเลยมาพร้อมล้อแม็ก ที อี รู้สึกจะขอบ สิบเก้า นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับ โดยรวมคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะต้องไปเคลียร์เรื่องยางก่อนนะ ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ ราคา หกสามเก้า นะครับ เลขไมล์ประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับ คันนี้ก็เป็นกระจังตรงรุ่นปี สิบแปด เลยนะครับ หน้าหล่อสวยๆนะครับ เป็นโครเมียมนะ โลโก้เป็นสีส้มนะครับ ไฟหน้าของเขาก็เป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับ แล้วมี daytime มาให้ นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านในโคมนะครับ ข้างล่างเป็น daytime ข้างบนตรงนี้กลมๆอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีดำ แล้วก็มีโครเมียมมาตัด นะครับ สวยๆนะครับ ก็คือรถเพิ่งเข้ามานะ ดูสีนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน อันนี้สีไฟเบอร์ อันนี้สีตัวถังนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีเมื่อกี้สายเข้านะครับ ก็คือสีคันนี้รถปี สิบแปด นะครับ ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันนะ ท่านผู้ชมดู ตรงนี้สีไฟเบอร์ ตรงนี้สีตัวถัง ซึ่งสีสองโทนนี้มันจะเหมือนกันยากถ้ามีรถไปเก็บงานมานะครับ แต่คันนี้ดูกันชนนะ สนิทเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต้องถึงบอกว่าโครงสร้างตัวบอดี้เนี่ย เพชรยนต์เขาการันตีอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวรถ ไม่มีกลับสีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คันนี้ก็สีสวยนะครับ แต่ตัวรถมันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ข้างในมันเป็นเบาะผ้ามันก็จะมีคราบสกปรกอยู่บ้าง นะครับ ด้านขวาก็เป็นไฟเหมือนฝั่งซ้ายที่รีวิวเมื่อกี้เลยนะครับ โปรเจคเตอร์ daytime อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ จุดเด่นๆของคันนี้นะครับที่มีนะ ผมมองว่าเป็นรถที่ปี สิบแปด นะ ได้รถที่ปีสูงนะครับ และเลขไมล์น้อยนะครับ แล้วก็ได้ตัววงล้อแม็กไปเนี่ย ถ้าไปเพิ่มเองก็จะเสียหลายตังค์อยู่นะครับ แต่ชุดช่วงล่างอะไรต่างๆ ระบบเครื่องยนต์ถ้อยเสียเดิมหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ขับขับออกมานี่เงียบมากนะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีซุ้มโป่งล้อจากศูนย์มานะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นสันเดิมนะรถเดิมๆนะครับ เพราะว่าที่บริษัทเราอ่ะเขาจะดูประวัติรถก่อนแล้วเขาจะซื้อเข้ามานะครับ ก็ต้องบอกว่าโครงสร้างบอดี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถก็สามารถชมคลิปนี้ แล้วก็ตัดสินใจจองรถทางออนไลน์ แล้วก็ที่บริษัทผมมีประสานงานไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้สวยนะครับ สวยจริงๆนะ เป็นรถปี สิบแปด ราคา หกสามเก้า นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน นะครับ กับรถเลขไมล์แบบนี้ รถตัว Highlander แบบนี้ สี่ ประตูแบบนี้ ราคานี้โอเคนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ คันนี้ก็ได้คาลิปเปอร์เบรกสีแดงๆส้มๆไปด้วยนะครับ เนี่ยผมก็ให้ดู ผมก็แจ้งตรงๆว่าเดี๋ยวยางทางบริษัทต้องเปลี่ยนให้ใหม่ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับ แต่ตัวแม็กนะครับ ก็จะเป็น ที อี ของเลอะไรต่างๆ ฝาครอบดุมมีนะครับ คาลิปเปอร์มีนะครับ แล้วก็ชุดช่วงล่างอะไรต่างๆ ก็เป็นของเดิม พวกคอยสปริงอะไรต่างๆเดิมหมดนะครับ คัสทรงคัสซีเดิม กระจกตัวนี้ปรับ ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม มือเปิดเป็นโครเมียม ตัวรถก็เป็นกระจกอีซูแท้ทุกบานนะครับ แล้วก็คือสีอะสวยนะ สีเดิมนะครับ ด้านหลังก็มีไล่ฝ้าและไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ คันนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์นะ ตอนเขาออกป้ายแดงมาเขาน่าจะไม่ได้ติดมานะครับ เขาก็คงคิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ แต่ดูตัวเส้นแสงของสีนะครับ ว่าสวยขนาดไหนตัวรถนะ ฟังเสียงนะครับ มีแต่เหล็กนะครับ ตัวรถไม่ได้มีแบบโป๊สีมาแน่นอนนะครับ คัสทรงคัสซีเดิมนะครับ คัสซีสีนี้นี่ดูได้เลยพ่นกันสนิมมานะครับพ่นกันสนิมมา ถ้าสีจริงๆติดมามันจะเป็นสีดำแบบดำเมี่ยงเลยนะครับ อันนี้เขาพ่นกันสนิมมา เจ้าของเดิมก็ค่อนข้างดูแลดีนะครับคันนี้นะครับ ก็คือเป็นรถสี่ประตู Highlander ตัวสูงเกียร์แมนนวลที่ราคา หกสามเก้า คือราคาผมบอกเลยว่าราคาเบามาก กับรถปี สิบแปด และเลขไมล์แบบนี้นะ ถ้าใครหลงรัก Isuzu D-Max โฉมนี้ก็รีบตัดสินใจกันได้เลยนะครับ ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ พวกโลโก้อะไรต่างๆอยู่ครบซ้ายขวา แซด ดี ดี ไอ นะครับ แล้วก็มีกล้องนะ ชุดกันชนก็เป็นของเดิมนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มันจะครอบ เนี่ย มันจะเป็น อันนี้รู้สึกจะเป็นสแตนเลสแข็งๆนะครับ แล้วก็มือเปิดด้านหลังก็จะมีกล้องมาให้นะครับ รถตัว Highlander มันจำเป็นนะที่ต้องมีกล้องนะครับ อันนี้กระบงกระบะอะไรเรายังไม่ได้เคลียร์เลยนะนะครับ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยฝาท้ายนะครับ ดูได้เลยว่ารถเดิมๆ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ จุดพับ จุดพับต่างๆนะครับ แล้วก็หัวน็อตเดิม นะครับรถสวยนะคันนี้นะผมบอกเลยว่าใครพลาดไปนะครับเสียใจแน่นอนนะครับราคาน่าสนใจมากนะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับขอลุ้นเลขไมล์ หกหมื่น กิโล นะครับ ดูด้านล่างนะจะเห็นได้ว่าพอเขาพ่นกันสนิมมาสีมันจะค่อนข้างเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลดำๆ นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบทุกจุดนะครับผมบอกเลยว่าไฟท้ายก็เดิมๆโคมไม่มีแตก นะครับรถสวยๆนะครับแบบนี้นะครับใครที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามากันนะครับ จะ add ไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอหรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผม add ไลน์หาลูกค้านะครับ นี่สวยมากนะครับใครที่กำลังลังเลหรือหารถ Highlander ใช้งานนะครับ ก็ลองเปิดใจชมคันนี้ก่อน นะครับ นี่จะเห็นได้เลยว่าชุดคัสทรงคัสซีอะไรเดิมๆนะครับดูตัวท่อก็เดิมๆนะครับเนี่ยพ่นกันสนิมมาจะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ขัดนะครับแล้วมันก็อาจจะมีคราบมีอะไรบ้างนะครับ ชุดท่อพักเดิมๆอยู่ครบนะครับเป็นรถปีสิบแปดซึ่งเรียกได้ว่าสวย นะครับแต่ตัวเบาะที่ผมแจ้งว่ารถมันยังไม่ได้เคลียร์ข้างในนะครับอันนี้รถมาใหม่เลย ครับตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับแต่ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีคราบเปื้อนๆบ้างตรงนี้ก็ต้องแจ้งกันตรงๆนะครับ เพราะว่ารถมันมาใหม่นะครับผมก็อยากให้ลูกค้าได้ชมก่อนใครนั่นเองแหละเดี๋ยวเราเคลียร์รถเสร็จก็สวยปิ๊งทุกคันนะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับคันนี้น่าสนใจ นะครับตัวหลังคาก็สะอาดนะครับ ก็เป็นสีสีเบจ ทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งนะครับด้านบนก็มี sound surround ไว้สองฝั่ง อีซูซุเขาจะมีลำโพงฝั่งเพดานมาให้ นะครับ นี่กระจกก็เป็นโตโยต้าไออีซูซุติดรีวิวรีโวเยอะไปหน่อยนะครับเนี่ยอีซูซุ นะครับแผงเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเดิมๆหมดเลยนะครับ ก็คือทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมหมดเลยนะครับถ้าใครสนใจคันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามากันดูก่อนนะครับเดี๋ยวรถเคลียร์เสร็จผมถ่ายรูปอัปเดตรีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับมันก็จะมีคราบฝุ่นอะไรบ้างเพราะรถยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลย นะครับหกสามเก้านะครับกับเลขไมล์หกหมื่น สี่พันกิโลนะครับรถปีสองพันสิบแปดนะครับผมมองว่ายังไงก็คุ้ม นะครับเป็นตัว Z นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z ปีสิบแปดแท้ๆนะครับเบาะไม่มีฉีกขาด นะครับเบาะใหม่ๆพรมพื้นเป็นสีดำ ครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับ ก็แค่ปรับพวกวิทยุเฉยๆอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็กุญแจเขาก็เป็นดอกแบบนี้นะครับ ก็คือพวงมาลัยนี่ก็เป็นหนังเดิมตอนตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับมัลติฟังก์ชันมันก็ปรับแค่นี้ฝั่งซ้าย นะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าดูหน้าปัดเรือนไมล์ อะไรต่างๆก็ใช้ได้หมดทุกจุดนะครับเพราะว่า เนี่ยฟังเสียงเครื่องนิ่งกิ๊บเหมือนรถป้ายแดงเลย นะครับเนี่ยเลขเลขไมล์หกหมื่นสี่พันนะครับระบบทุกอย่างใช้ได้หมด นะครับก็คือเสียงเครื่องนิ่งมาก เนี่ย ทุกอย่างเข็มกวาดโอเค ปกติหมด นะครับหน้าจอวิทยุตัวนี้ก็เป็นใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ แล้วก็ ต่อกับพวกโทรศัพท์ iPhone Android อะไรต่อได้หมดนะครับ ตัวแอร์เป็น manual นะครับ เป็น manual ก็คือเป็นรถกระบะที่กระบะใช้งานนั่นแหละครับ ตัวแอร์มันก็เป็น manual ก็โดยปกติก็ปกติอยู่แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เปิดแอร์เสียงเครื่องยังไม่โหลดเลย นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีโหลดไม่มีสะอึกนะครับ ก็รถสวย นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เกียร์ R ก็อยู่ด้านซ้ายนู่น นะครับครอบคันเกียร์ก็เป็นสีเทาตัดสีดำนะครับ ก็ที่เท้าแขนก็เป็นหนัง นะครับเนี่ยรถเดิมๆคันนี้เดิมมากนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหานะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าราคาเบามากเลยนะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ รถได้เป็นตัว Hi-Lander สี่ประตูนะครับ และอีกอย่างไมล์น้อย เครื่องสด สีเดิมทั้งคัน นะครับ ไม่รู้ห้องเครื่องเคลียร์หรือยัง นะอ่าอาจจะมีล้างเก็บมาบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชม นะครับ ฝากระโปรงอีซูซุนะค่อนข้างเบาเบากว่ารีโวเยอะเลย รีโวฝากระโปรงหนักนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นตัวห้องเครื่องของเจ้า Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Z คันนี้นะ พวกแผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆ นี่เป็นของเดิมติดรถนะครับ ถ้าใครดูรถที่ไหนแล้วแผ่นมันใหม่ รถปีมันเก่า แต่แผ่นมันใหม่ตรงเนี้ย ก็อันตรายนะครับ บางทีน้ำดันสุ่มเสี่ยงมันโดนนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับ แต่รถคันนี้เดิมๆทั้งคัน นะครับ ดูจากด้านบนก่อนก็ได้เนี่ยรอยจุดซีลอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยมันก็กดเข้าหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นซีลเดิม ถ้ารถทำสีซีลมันจะแข็ง นะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์อะไรต่างๆ ตรงเนี้ย พวก mark จุดต่างๆนะครับ หัวน็อตก็เดิมๆไม่มีขยับนะครับ แล้วก็มีจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส ยังเหมือนเดิมนะครับ มีจุด mark สี ต่างๆนะครับ อ่าอันนี้อาจจะมีถอด cat แต่มีพักกลางอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับเทอร์โบเทอร์โบอะไรก็ mark เดิมหมด รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเลขไมล์หกหมื่นสี่รถปีสิบแปดก็ประมาณสามปีกว่า ก็วิ่งตกปีละสองหมื่นโลนะครับ ก็เต็มที่ก็อาจจะเป็นรถจอดอยู่ตามบ้านนะครับ แล้วก็ วิ่งไปส่งลูกส่งเมียไปตลาดแค่นั้นนะครับ ประมาณเนี้ย นะครับ ก็ดูแก้มคานก็เดิมนะครับ เนี่ยที่คานตัวหลักคานหน้า ตรงนี้นะครับน็อตตัวจับยึดต่างๆสามตัวนะครับ ไม่มีแกะ นะครับ จุด mark ท่อน้ำนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้นะ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ ก็รีบเลยนะครับ คันนี้แน่นอนเลยของแท้ของเดิม นะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ ดูรอยสีไม่มีทำนะครับ หมุดก็เป็นสีดำตัวสั้นนะครับ น้ำมัน power อะไรก็มีทุกอย่างเติมให้ครบหมดแล้วนะครับ แบตเตอรี่นี้เป็นแบตน้ำนะครับของ จี เอส นะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่ไฟแรงหน่อยตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตรงส่วนแก้มขวาขวามือผมนะ จริงๆมันคือซ้ายจากหน้ารถ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหัวจับยึดอะไรต่างๆน็อตเดิมหมด นะครับ จะไล่ดูได้เลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้สวยจริง นะ ดูหัวน็อตเลยนะครับ ว่าแบบ สวยมาก สวยเลยสวยเลยอ่ะ อยากได้เลยอ่ะนะครับ ก็ อี จี อาร์ ไม่ได้อุดนะครับ ตัวนี้รถเดิมๆนะครับ อันนี้ก็เป็นที่วัดน้ำมันเครื่องนะเป็นฝาปิดเครื่องนะครับ ก็มีโลโก้ ดี ดี ไอ Blue Power ของ Isuzu เขาเข้ามานะครับ สติกเกอร์บนฝาโปรงอะไรต่างๆ อยู่ครบ นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะ Isuzu Dmax Hi-lander นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power เกียร์แมนนวลหก สปีดสีขาวคันนี้นะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท กับเลขไมล์หกหมื่นสี่พัน กิโลนะครับโหน่าเล่นมากผมบอกเลยรีบจับรีบจองกันได้เลยนะครับ ก็ชมรีวิวคันนี้ก่อนใครรถยังไม่ได้ล้างนะครับ อาจจะมีน้องๆถ่ายลงไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าช่องผมมันก็เนี่ยแหละ ต้องยูสุนะครับ คนดูเยอะนะครับ ผมก็เอาใจเลยใครคอมเมนต์รุ่นไหนมาผมก็ถ่ายรุ่นนั้นเลยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมในเพชรยนต์กับเจ้า Isuzu Dmax Hi-lander หนึ่งจุดเก้า Z Cab โฟร์ คันนี้สุดสวยปี สิบแปด ราคา หกสามเก้า ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ